สวัสดีพี่ๆนะผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา มัดยางให้พี่ๆนะทุกท่านได้ชมนะครับ ในสเต็ปของผมนะครับหนุ่มม้งครับเสิดหนุ่มชาวดอยนะครับ ผมหวังว่ามันคงจะมีความรู้ต่อพี่ๆนะทุกท่านนะครับสำหรับมือใหม่นะมือเก่าก็สามารถมารับชมได้ครับ วันนี้นะครับผมจะมากับยางแปซิฟิกครับพี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย14 มิลรูเล็กครับตัวนี้ครับของเขาดีจริงๆครับแปซิฟิกครับ เป็นงานที่ดีมากครับผมการันตีนะครับของแปซิฟิกฮะ ดูนะพี่นะครับ นี่ฮะแปซิฟิก ซึ่งหลายท่านบอกว่า รูเล็ก มัดยังไงเนาะ ก็ผมจะมาบอกสูตรเทคนิคง่ายๆนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เราต้องมีตัวนี้นะครับ คีมนะฮะอันนี้ครับเป็นคีมนะครับ ไว้อ้านะครับ แล้วก็ อันนี้ครับ ไขควงฮะ เวลาเราอ้าเสร็จก็ยัดเนาะ แล้วก็จะมี สาย PE นะครับ150 ปอนด์ ไฟแช็กแล้วก็มีดเนาะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ วิธีการใช้นะครับ ใส่ใน รูนะครับ ผมจะใช้เป็นเชือกนะครับ ผมแนะนำใช้นะครับของตราห่านนะครับ ดีอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ ผมว่าได้เลยนะครับ หลายคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าของตราห่านดีมากครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วผมจะมาแนะนำวิธีให้ใช้นะ 2.5 นะครับดีมากครับ วิธีที่ผมนะครับ ผมจะแนะนำให้เอาใส่ไว้ในรูนะครับ ใส่ไว้ในรูนะ ใส่แบบนี้นะครับ ซึ่งนี่ผมทำมาแล้วนะครับ แต่ว่าเหลือ1รูไว้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่นะครับ แล้วก็ทำยังไงเพื่อที่จะให้หน้ายางน่ะ ทุกสัดส่วนนะครับ ของรอบที่เราใส่น่ะ เวลาเราดึงน่ะ มันรับน้ำหนักทุกสัดส่วนเท่ากันครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคที่ผมว่าดีมากสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นการรักษาหน้ายางที่เยี่ยมจริง ๆ ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ตัดฉากนี้มาตอนฉากที่เราทำเลยนะครับ ครับผมพี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นเชือกตราห่านนะครับ 2.5 มิลนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราตัดเลยครับ เอาความยาวที่เราต้องการนะครับ ตัดได้เลยฮะ ตัดไปเลยครับ โอเคนะครับ แล้วก็ได้นะครับ สิ่งที่เราต้องการเนาะ ตอนต่อไปครับ เอาไฟลนนะ ไฟลน พอไฟลนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ แล้วก็ปล่อยเลยครับ ให้ตรงนี้มันบานๆแบบนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเตรียมสาย PE เลยนะครับ ของผมจะเป็น150 ปอนด์นะครับ อันนี้ครับ เราก็ทำแบบนี้นะพี่นะเห็นไหมนี่ครับ ตรงนี้ แล้วก็มาประกบนี้ครับ ประกบครับ แบบนี้นะ แล้วเราก็เอามันหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ เอาหมุนแบบนี้นะครับ นี่ครับ หมุนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็เอาหมุนแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ม้วนนะครับ ม้วนแบบนี้นะครับ เพื่อรองนะครับ ม้วนไปเลยครับผม ม้วนไปเลยฮะ ม้วนไปเลยครับ พอใกล้ถึงนะครับ นี่ใกล้ถึงแล้วเราก็ทำแบบนี้นะครับพี่นะครับ เห็นไหมที่ผมทำนี่นะ1รอบนะครับ2รอบนะครับ แล้วก็มาโค้งตรงนี้นะครับ มาโค้งตรงนี้นะเนี่ยตรงปลายข้างบนครับไม่มันเหลือช่องนิดนึงครับแล้วก็ดึงนี้ดึงใส่เลยครับ ดึงใส่เลย ดึงใส่เลยนะครับโอ้ลูกสาวมานะ ไอ้ลูกเดี๋ยวพ่อทำนี้ก่อนนะลูก พอเราดึงใส่นะครับเราก็ดึงนี่นะครับ มาเอาลูกก่อน เราดึงนี่นะครับเนี่ยสังเกตนะครับพอเราดึงนี่ข้างหลังมันจะรูดมานะครับ อันนี้ครับดึงมาเลยฮะดึงเลยโอเคพอเราดึงแบบนี้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรานะครับเอาไฟแช็กนะครับมันลนนะ ลงตรงนี้นะครับลนมันขาดไปเลยครับเพราะเส้นนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ ลนเลยฮะ ลนให้มัน โอเคพอลนอย่างเงี้ยครับให้มันเราก็บีบๆนะให้มันตรงหน้านี้ครับไม่ต้องเป็นก้อนนะครับปูดบวมนะครับ เราบีบนะครับ บีบมันเข้ากับสาย PE ที่เราขึงไว้นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็ ม้วนนะครับม้วนอย่างนี้นะ ม้วนไปข้างหลังรอบนึงนะครับ ถ้า150ปอนด์นะครับก็จะแค่ใช้แค่ ไม่กี่รอบนะครับแต่ถ้าสายเล็กก็อาจจะพ่วงขึ้นเป็นรอบ2รอบ3นะครับตามขนาดรูของยางนะครับ สำหรับ14มิล แปซิฟิกก็ไม่ต้องใช้หลายรอบครับนี่ครับ นี่ฮะพอเราพันนะครับแบบนี้นะครับนี่ พันแบบนี้มาสุดข้างล่างนี้นะครับ พอสุดข้างล่างนี้แล้วนะครับเนี่ย พอเรียบร้อยแล้วก็ พันใหม่ครับ ข้างล่างรอบเดียวครับไม่ต้อง2รอบครับ นี่ครับพอเราดึงเนี่ย เห็นไหมครับนี่ พอเราดึงแบบนี้นะครับข้างล่างก็จะเป็นปมเล็กน้อยเนาะ ให้เราไฟแช็กมาลนเหมือนเดิมครับ ลนนะครับลนให้มันขาดเนี่ย โอเคเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เห็นนะตรงนี้เป็นรอยอยู่เล็กน้อยเนาะเป็นปมเล็กน้อยให้เราเอาไฟแช็กลนไปเลยครับ บีบครับ บีบไหมบีบมันเข้าไปกับ ตัวเนื้อ PE เลยครับ บีบไปเลยครับ บีบโอเคทีนี้เข้าแล้วนะครับ ทีนี้ก็เข้านะฮะ ใส่สักนิดนึงนะครับ โอเค บีบมันเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็จะได้เป็นก้อนกลมนะ ก้อนกลมนะครับ ทำไม่ยากครับทำไม่ง่ายครับ ขั้นตอนต่อไปครับนี่นะครับ กาวร้อนนะ กาวร้อนเลยนะครับ หมุนเลยครับไม่ต้องหยดเลยนะครับหมุนนะ หมุนเลย แล้วเราก็เอานี้นะครับจุ่มเข้าไปครับ จุ่มเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ ตัวกาวร้อนนะครับจะไปทำปฏิกิริยากับ ตัวสาย PE นะครับจะทำให้ ถ้ามันแห้งครับมันจะเป็นก้อนที่แข็งมากครับเวลาเราดึงครับไม่มีหลุดครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็ผ่านตรงจุดนี้เนาะขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการใส่นะครับ ครับผมพี่นะครับหลังจากที่เรารอนะครับแล้ว ก็แห้งแล้วนะครับนี่ครับเป็นก้อนกลมแห้งนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำนะครับการใส่ไว้ในรูเล็กๆอย่างนี้นะ ว่าเราจะใส่ยังไงเนาะ ง่ายๆนะครับนี่นะครับพี่นะครับครีมเนี้ย ตอนแรกนะครับเอานี้ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลยฮะ ใส่เข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราถ่างนะครับให้เราใช้ครีมถ่างนะ ไม่มาลูกไม่มาลูกเดี๋ยวพ่อทำนี่ก่อนลูกหนูไม่ได้ใส่กางเกงลูก
เอาใหม่เอาใหม่
นี่นะครับพอเราใส่ไปแบบนี้นะผมแนะนำมาเลยนะครับว่า ถ้าเราใส่แบบนี้แล้วนะครับ ให้เราอ้าออกเลยครับนี่ อ้าออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเอานี้นะครับใส่เข้าไปข้างในเลยครับ ใส่เข้าไปเลยนะ โอเคใส่เข้าไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ครับเรียบร้อย ครับเราใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ครีมตัวนี้ครับยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปข้างในนี้เลยครับค่อยๆดันเข้าไปครับ ค่อยๆดันเข้าไปครับดันทีนี้ทีนี้นะ โอเคนะครับ แล้วเราก็เข้าไปแล้วนะครับนี่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ผมจะมาสอนวิธีมัดตรงนี้นะครับ คือข้อดีของการมัดเป็นรูปวงกลมนี้นะครับ มันจะเวลาเราดึงนะครับ ยางทุกสัดส่วนครับรอบๆยางครับมันจะรับน้ำหนักที่เท่ากันนะครับเวลาเราดึงนะครับจะทำให้ข้างใดข้างหนึ่งไม่รับน้ำหนักมากเกินไปครับ ทุกสัดส่วนรับน้ำหนักเท่ากันยางจะไม่ขาดง่ายครับอายุการใช้งานจะนานด้วยครับโอเคนะครับต่อไปขั้นตอนการมัดนะครับ ครับผมพี่นะครับแล้วก็ผมก็ใส่เรียบร้อยนะครับกับยางแปซิฟิกนะครับรูเล็กนะครับวิธีการใช้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเอาสาย PE นะครับ150 ปอนด์นะครับ ผม ก็จะเอามามัดไว้ตรงนี้นะครับหาตรงไหนก็ได้ครับที่เรามัดแล้วเราเวลาเราดึงครับให้มันแข็งๆครับ เพื่อที่เราจะดึงได้ดีครับสำหรับยางแปซิฟิกนะครับเป็นยางที่เหนียวนะครับเราต้องมัดแบบนี้นะครับถึงจะแน่นแล้วก็ได้คุณภาพของการรัดที่ดีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมัดให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็จะมัดแบบนี้นะพี่นะครับมัดกับอะไรก็ได้ที่แข็งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมัดเลยนะเดี๋ยวเราดูกันเลยครับ ครับผมพี่นะครับผมก็มัดด้วยแบบนี้นะพี่นะแล้วก็มัดแบบนี้เลยครับ แล้วก็เราก็เอาสายนะสายยางนะครับไปวางไว้เลยครับ แล้วก็หมุนเลยนะครับนี่ หมุนเลย นี่ครับเอาไว้ใต้แบบนี้นะครับแล้วก็ความกว้างก็อยู่ที่ทุกท่านนะครับว่าจะเอาประมาณเท่าไหร่เนาะ นี่ครับหนึ่งรอบนะครับ สองรอบนะครับ สองรอบนะฮะแล้วดึงก่อนนะครับดึงก่อนนะครับ ดึงนะครับดึงยังไงก็ได้ครับขึ้นอยู่กับลักษณะครับ ผมก็จะดึงเลยนะครับ ดึงนะ ดึงนะครับปึ๊บนี่ฮะอันนี้นะครับ หนึ่งรอบนะครับต่อไปรอบที่สามนะครับอันนี้ครับผมมัดสองรอบเนาะเพื่อความชัวร์ครับอีกรอบนึงครับ อันนี้ครับปึ๊บทีนี้แน่นมากนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการดึงมันนะครับ นี่ครับดึงมาเลยครับ หนึ่งรอบนะครับโอเค สองรอบนะครับ สามรอบนะครับเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ดูฮะแน่นปึ๊กครับผม แน่นปึ๊กสามารถใช้เทคนิคแบบนี้นะครับกับยางรูใหญ่ได้ครับ รู5มิล6มิลได้ครับแล้วก็พันก้อนใหญ่หน่อยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตัดฉากไปเป็นการตัดให้อีกทีนะครับการดึงให้ดูนะครับผม ครับผมพี่นะครับได้แล้วผมก็มัดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เลยนะครับ กับยางแปซิฟิกของผมนะครับอันนี้ครับ เนี่ย เรียบร้อยครับผมมัดเรียบร้อยนะวิธีนี้นะครับมันการที่เรา ทำเป็นก้อนกลมแบบนี้ครับมันจะช่วยในการรักษาหน้ายางนะครับ ครับผมแบบนี้นะครับผมก็มีขายนะครับพี่นะครับแบบมัดสำเร็จครับของแปซิฟิก คู่ละ150 บาทแบบธรรมดาคู่ละ80 บาทครับผมส่วนยางนอกก็มี130 140ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองดึงให้พี่นะ ได้ชมนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ การมัด แบบนี้ครับมันช่วยรักษาหน้ายางได้เยอะครับผมการันตีครับ ผมการันตีเลย สำหรับมือใหม่นี่ยิ่งจะต้องทำนะครับ มือใหม่นี่ผมว่าควรจะต้องทำเลยแหละมือใหม่นะครับ ทำได้แบบนี้ผมว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ดึงให้พี่นะได้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงแล้วมันมีดียังไงครับเส้นนึงผมใช้ได้นานนะครับ ข้อดีของมันคือมันไม่อันตรายด้วยครับถ้าเรามัดปมแบบนั้นน่ะมันจะขาดง่ายครับ ดึงแข็งนานๆไปมันจะขาดง่ายมันจะทำให้ดีดมือดีดโดนมือเรานะเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมล็อก safe ก่อนนะครับ กับเจ้ามันผานผมนะตัวนี้ครับเป็นของช่างวิษณุชาวเวียงนะครับปีก40ช่วงชัก75นะครับทิ้งปลาย25นะครับรางยาว120นะครับ ลืมไปฮะ <laughs> เดี๋ยวใส่นี้ให้แน่นก่อน โอเค ลืมเช็คฮะมัวแต่พูดนะ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเลยนะ แล้วผมจะให้พี่น้าทุกท่านได้ชมนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ผมเซฟแล้วนะครับ ผมให้พี่นะสังเกตตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ฮะ สังเกตนะครับ ข้อดีของมันคือทุกสัดส่วนในนี้นะครับสังเกตนะ ที่ผมมาเนี่ยครับทุกสัดส่วนของเขานะครับจะได้รับน้ำหนักที่เท่าเทียมกันครับ นี่ครับของขอบครับ ได้รับน้ำหนักที่เท่าเทียมกันเลยครับมันจะไม่มีข้างใดข้างหนึ่งรับน้ำหนักเยอะเกินไปครับแต่ถ้าเรามัดเป็น ห่วงธรรมดานะครับแล้วเรายัดเข้าไปครับมันจะทำให้ข้างใดข้างหนึ่งอ่ะรับน้ำหนักที่เยอะ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆของผมนะครับ คือมันจะรักษาเนื้อยางข้างในนะครับไม่ให้ข้างใดข้างหนึ่งรับน้ำหนักจนเกินไปข้างนั้นจะขาดก่อนนะครับถ้ามัดแบบผมนี่นะครับผมการันตีว่าใช้ดีมากครับสำหรับพี่นะมือใหม่ครับแต่ถ้ามือเก่าก็อาจจะพอทราบเนาะ ก็เทคนิคของผมก็การมัดยางก็เป็นแบบนี้เลยครับง่ายๆนะครับพี่นะครับ ครับแล้วก็มีหลายท่านนะครับที่ถามผมเข้ามานะครับว่า ยางยี่ห้อไหนใช้ดีเนาะ ผมการันตีว่าแปซิฟิกใช้ดีที่สุดครับ แปซิฟิก แล้วก็ผมมีอันนี้นะครับพี่นะครับนี่ เป็นท่อยิงปลานะครับผมมีเยอะมากนะอยู่ในนี้ครับ นี่ครับ เป็นท่อที่ออกแบบมาพิเศษนะครับถ้าได้ดูในวิดีโอผมนะครับ เวลาที่ผมยิงนะครับท่อมันจะร่วงเองเลยครับไอสายครับสายจะร่วงเองเลย ร่วงแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยครับคือมันเป็นการออกแบบมาดีครับตรงปลายด้านหลังนะครับมันก็จะ ช่วยล็อกไม่ให้สายหลุดเนาะตัวนี้ครับ สาย PE ไม่มีหลุดด้านหลังนะส่วนข้างหน้านะครับมันจะเว้าลงนะครับพอเวลาเรายิงนะครับสายพุ่งออกนะครับ สายจะพุ่งออกดีมากนะครับพุ่งออกดีมากเลยมันจะไม่มีตรงปลายนะครับไปหน่วงสายนะครับสายมันจะหลุดปุ๊บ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 เลยครับลดการเสียดสีของสาย PE ด้วยนะครับ ช่วยทำให้สายเราอายุใช้งานนานขึ้นด้วยครับตัวนี้ครับถ้าใครสนใจสามารถสั่งผมได้เลยนะครับอันละ50 บาทครับ1 นิ้วครึ่งนะครับ2 นิ้วก็มีครับอันละ60 บาทแต่โดยทั่วไปนี่ นิ้วครึ่งคนใช้เยอะครับขายดีมากสนใจก็สามารถทักหาผมได้นะครับโทรหาผมก็ได้นะครับ โอเคนะครับเทคนิคผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครข้องใจหรือว่าแม่อยากจะสอบถามข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างนี่เลยนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ผมก็อาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้เนาะยังก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับเสิดหนุ่มชาวดอยหนุ่มม้งนะครับต้องขอขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับถ้าดูได้ถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นๆได้ก็ยิ่งดีนะครับพี่นะครับโอเคนะครับสำหรับผมหนุ่มม้งครับแค่ คลิปนี้ผมอาจจะขอ <laughs> ลาแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ